อากาศเริ่มเย็นแล้วครับเช้านี้ครับ ต้นลมพูโอ้โหปีนี้เธอ พองงดงามมากๆเลยครับ ต้อนรับลมหนาวด้วยอาหารวินเทจครับข้าวต้มมัด กับขนมจีนแกงเขียวหวานยอดมะพร้าวต้อนรับลมหนาวครับ
จังวุธาปจายโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เด็กวัด อ้าวคนละอัน อ้าว ไปโชคดีมีสุข หนาวแล้ว